รบกวนให้เธอเอ็นดูสักหน่อยหนึ่ง รบกวนชี้ทางไปถึงใจเธอหน่อยหนึ่งนะ ถ้าฉันทำตัวน่ารัก อยากให้เธอลองพิจารณา จะเป็นเด็กดีให้เธอเลยสัญญา นะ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 แบบว่าให้ลองมารักกัน สวัสดีครับพวกเรา
สวัสดีครับพวกเรา
New Country
New Country
เอ็มโบครับ
ตินตินครับ
กีตาร์ครับ
นุครับ
เออวันนี้มากับซิงเกิลที่สามเนาะ
ครับ
ครับ
ครับชื่อเพลงอะไรคะ
รบกวนเอ็นดูครับ
รบกวนเอ็นดูครับ
อ่ามันเพลงอะไรยังไงคะเพลงนี้
ก็เป็นเพลงซิงเกิลที่สามครับ ชื่อเพลงรบกวนเอ็นดูมากับคอนเซปต์ฮะ อ้อนทั่วไทยไปไกลถึงญี่ปุ่นครับผม
อ้อนทั่วไทยไปไกลถึงญี่ปุ่น
ครับ
ก็คือพวกเราแบบไปกันหลายที่มาก
ใช่
ถึงไปถึงต่างประเทศด้วยครับ ไปญี่ปุ่นด้วยครับผม
อืมคือเราไปอ้อนอะไรยังไงคะ
อ้อนครับ เราเจอใครเราอ้อนหมดเลยตั้งแต่ช่วงถ่าย เอ็ม วี เราเจอแม่ค้าเจอ
ใช่ใช่ ใช่ครับ แล้วก็มีแม่ค้ามีชาวต่างชาติให้ความสนใจมากด้วยครับ
ใช่ ยิ่งตอนไปญี่ปุ่นนะฮะ ต้องบอกว่าซีนลิเกพี่เอ็มเนี่ยดึงดูดความสนใจทุกคนมากครับเพราะว่าเขามองทางกันไม่เห็นมันเพชรมันทิ่มตา
อ่า ใช่ใช่
เพชรมันจ้าซะเหลือเกินอะนะ
เนี่ยมันจ้าซะเหลือเกินแบบว่ามีแบบคนญี่ปุ่นหลายคนมาแบบขอถ่ายรูปแล้วก็แบบมียูทูบเบอร์ด้วยแถมมีเอ่อ
ครับ อื ม มาถ่าย
ทวิตเตอร์เนาะใช่เอ้ยตอนนี้เขาเปลี่ยนแอป
ทวิตเตอร์ใช่
X แล้วนี่
ครับ
ใช่
แบบของคนญี่ปุ่น พวกเราก็แบบส่องอะพวกเราส่อง
ส่องไปดูคอมเมนต์ ดูแฮชแท็กอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่
ครั้งนี้มันเป็นการไปทำงานต่างประเทศครั้งแรกเลยปะ
ครั้งแรกเลยครับ กับพวกเรานะครับ พวกเรา NEWCOUNTRY ครับ
อืม เออเป็นยังไงบ้างเป็นยังไงบ้าง
ร้อนครับ ญี่ปุ่นร้อนกว่าที่คิด
ร้อนร้อนร้อน
ตอนแรกคิดว่าจะหนาวอะ
เออ
ไปไปมามาเสื้อกันหนาวไม่ได้ใส่อะ
ไม่ใช่
อ่า
ก็ ก็มีอุปสรรคหลายอย่างครับทั้งเรื่องแบบว่าการสื่อสารด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
แต่พวกเราก็เต็มที่ครับ พวกเราก็แบบว่า แบบว่าถ่ายกันทั้งวันเนาะ ตั้งแต่แบบ
ทั้งวันทั้งวันครับ
หกโมงเช้ายัน
ใช่ตื่นมันแต่งหน้า
สี่ห้าทุ่มเลยฮะก็เต็มที่ครับ
อืม อืม
ถ้าถ้าทุกคนติดตามนะฮะ ก็จะเห็นเป็น เอ็ม วี เวอร์ชัน Japan Cut ด้วยนะฮะ ในช่อง YouTube Channel NEWCOUNTRY ครับ
เขินไหมก็ ก็ต้องเขินนะ เพราะว่า เราคือคนเดียวที่แต่งตัวเหมือน ถ้าในญี่ปุ่นเนี่ยคือเขาก็แต่งคอสเพลย์กันปกติมาก
ใช่ อืม
เรื่องการแต่งหน้าอาจจะไม่เขิน แต่เรื่องชุดเพชรที่มันวิบวับนี่คือ
อ่าอ่า
<laughs> ทุกคนคือหันมาเป็นแบบตาเดียวกันนะ ตอนที่เขากำลังจะ
จริงๆฮะ
ข้ามไฟแดงอ่ะ
แล้วชุดเพชรไม่พอนะครับขี่สกูตเตอร์ด้วย
ขี่สกูตเตอร์ด้วย
อ่
ใช
ตอน
่
า
แล้วตำรวจอ่ะ
วิ่งตาม
<laughs> ไม่ไม่มีไม่มี
อ๋อไม่มีไม่มี
ไม่ได้วิ่งตามไม่มีครับ
อ่า
ก็เขินเขินเขินครับ
อ่าแต่ก็ผ่านมาได้ด้วยดีมีภาพสวยๆมาฝากอ่าอ่าปล่อยเพลงมาแล้วด้วยอะไรด้วยเป็นไง
ผ่านมาได้ด้วยดี
feedback จากแฟนๆว่าไงบ้างคะ
Feedback ก็จริงๆเราปล่อย challenge ลง TikTok ก่อนครับ ที่เป็นท่า
ใช่
อ่า
เต้นแล้วก็ได้รับการตอบรับจากแฟนๆ
อ่า
ก็มีการแบบว่าเต้นแล้วก็ให้ส่งกัน
อืม
ใช่
ใช
บ้านกัน
ใช่ใช่ครับ
่ ตอนนี้ถ้าเป็นแผ่นเสียงใน TikTok รวมๆกันนี่เกือบ สองแสน คลิปแล้วครับสองแสน
สองแสนแล้ว
สองแสนกว่าแล้ว
แล้ว
อืม
ยอดวิวใน YouTube ก็จะสามล้านแหละ
ใช่
ต้องขอบคุณทุกคนมาก
ครับ
ๆ เลยครับ
ขอบคุณครับ
เอออ่ะแต่ละคนสำหรับเพลงนี้สำหรับแต่ละคนอ่ะเป็นยังไงบ้างตอนได้ฟังตอนอะไรอย่างเงี้ยตอนได้รับเพลงมา
ได้ฟังครั้งแรกเลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ฟังครั้งแรก ผมชอบดนตรีมาก
ผมหนาวอ่ะ
อืม
ดนตรีกับด้วยความด้วยความถนัดของการเป็นลูกทุ่งด้วยอะไรเงี้ย
เออ
แล้วพออากอตมาใส่การเอื้อนเอ่ยอีตรงที่เป็นลิเกอย่างเงี้ยครับ จริงๆแล้วก็ที่แรกตรงนั้นไม่มีครับ จะเป็นแบบดนตรีที่เป็นขลุ่ย แต่อากอตก็ให้ลองเอื้อนตรงนั้นก็เลยรู้สึกว่า
อืม
มันดีจังเลยอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่ามันชอบตั้งแต่ครั้งนั้นเลย
อืม
ตั้งแต่ที่อัดเพลงครับ
ลิเกก็เป็นถนัดของเราไหมคะ
อืม
ใช่ครับ
แล้วเนาะ
อืม ต้องบอกว่าเพลงนี้เป็น เป็นเหมือน first impression เลย เพราะว่ามันเป็นเพลงแรกที่พวกเราฝึกซ้อมกัน
อืม
อัดกันเพลงแรก ซ้อมเต้นกันเพลงแรกก็ <coughs> มันเห็นความเป็นไปได้ของลูกทุ่งที่แบบว่า
อืม
เฮ้ย มันแบบใหม่ทั้งด้วย เมโลดี้ทั้งด้วยแบบท่าเต้นทั้งด้วยการนำเสนออะไรอย่างเงี้ยต้องบอกว่า ได้ฟังได้ได้รู้เกี่ยวกับแนวคิดครั้งแรกก็ ค่อนข้างว้าวเลยครับ
อืม
ใช่
ครับก็เพลงนี้เป็นเพลงแรกของพวกเราเลยที่พวกเราได้ฝึกฝนครับก็
อ๋อเหรอเออคือมันมาก่อนเพลง Stand by หลอด
ใช่มาก่อนทุกเพลงเลยครับ
ใช่ครับมาก่อนก่อนทุกเพลงเลยครับ
เลย
อ๋อ
ใช่ครับเพลงนี้ก็เรียกได้ว่าค่อนข้างยากเพราะว่าด้วยความที่พวกเราเหมือน เริ่มต้นจากเพลงนี้เลยใช่ครับฝึกซ้อมฝึกร้องฝึกเต้นทุกอย่างกับเพลงนี้เลย
ปูใหม่หมดเลย
อืม
ก็ ยากมากครับแต่ว่าก็ผ่านมาได้
อ่า
ใช่ใช่ครับ
ครับสำหรับ First Impression ของผมก็คือชอบท่าเต้นครับ ที่ออกแบบโดยครูเบนซ์ไฮเปอร์จีครับ ก็เห็นครั้งแรกก็แบบว่า ว้าวเลยแต่ว่า ว้าวในที่นี้ก็คือเราจะเต้นกันได้ไหมตอนนั้น
อ๋อ อ่าตอนแรกตอนแรก
เพราะ มันยากมากครับเพราะว่า
ตอนนั้นนะ
เออ
พวกเราแบบว่าเพิ่งจะมาเริ่มปูพื้นฐานกันด้วยนะตอนนั้นครับ ก็เลยยากสำหรับผมด้วย เพราะว่าไม่มีพื้นฐานการเต้นมาเลย
แต่ตอนนี้เราเป็นไงพูดโคตรเราโคตรเก่งอะพูดไป
ตอนนี้เราก็กระเพกแล้วฮะเต้น
อ้าวไม่ใช่แล้วก็ค่อยๆพัฒนาขึ้นเรื่อย
ไปต่อเลยไปต่อเนื่องเลย อย่าหยุดเลยเดี๋ยวเงียบ
ก็อยากรู้ว่าตอนนั้นเราเราซ้อมเพลงนี้เป็นเพลงแรกกันใช่ไหม
ๆครับ
ใช่
แต่ทำไมเราเลือก Stand by หล่อออกมาเป็นเพลงแรกอะมันยากไหมในการตัดสินใจกันตอนนั้น
คือลุงก๊อตเป็นคนตัดสินใจครับเพราะว่าลุง่ก๊อตก็มีการเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนแผนเปลี่ยน
ใช
อืม
เป้าหมายว่าแบบเออลุงอยากจะเอาเพลงสนุก
สนุกสนุกก่อนแบบ
สนุกสนุกก่อนเปิดตัวเราก่อนอะไรเงี้ยอ่าใช่ลุงก็เลยเอาเพลง
จั่วหัวเลย
Stand by หล่อจั่วลงไปก่อนเลยครับ
ก่อนเลย
เออแสดงว่าคุณ การไกลเนอะมันเหมือนกับแบบว่า impact
ใช่ครับแล้วจริง ๆ ลุงก็ไม่ได้ว่าจะทำเพลงแล้วเสร็จเลยนะครับ ลุงก็ยังแบบพอลุงไปนั่งฟังฟังอ่ะฟังทุกวันอ่ะลุงก็จะได้แบบเฮ้ยต้องปรับจุดนี้ให้มันดีขึ้น
อืม
ต้องต้องแก้จุดนี้หน่อยเอ้ยคำตรงนี้มันอาจจะยังไม่ดี
อืม
ลุงก็จะไปหาคำใหม่คือ ลุงแต่งจนแบบเอาให้มันแบบไม่รู้จะแต่งยังไงแล้วอ่ะ
อืมต้องแบบดีที่สุดอืม
แบบประมาณนั้นแล้วอ่ะใช่ครับดีที่สุด
แบบผ่านการไตร่ตรองหลายๆ
เออซึ่ง
ใช่
รอบ
อ่าซึ่งก็ออกมาเป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดตอนนี้
ใช่ที่ดีที่สุด
ครับผม
ครับ
ตั้งแต่เพลงติดอ่ะตอนนี้ NEWCOUNTRY มาถึงซิงเกิลที่สามแล้วเป็นไงบ้างการเดินทางจากซิงเกิลแรกมาซิงเกิลที่สามอย่างเงี้ยรู้สึกว่า
การเดินทางถือว่าได้การตอบรับจากแฟนๆดีมากๆเลยครับ ต้องขอบคุณแฟนๆทุกคนนะครับที่คอยให้กำลังใจแล้วก็เป็นแรงผลักดันให้พวกเราเนี่ยได้แบบตั้งใจทำงานแล้วก็เราจะพยายามทำงานผลงานต่อไปอย่างเงี้ยให้แฟนๆได้แบบได้ติดตามอีกเยอะๆ
เออ
อืมเหมือนครอบครัวนิวบี้ของเราก็แบบค่อยๆใหญ่ขึ้นเรื่อยๆเนาะมีแฟนๆแบบเข้ามาเรื่อยๆก็ต้องฝากทุกคนรบกวนเอ็นดูพวกเรา
ครับ
NEWCOUNTRY ด้วยฮะ
อยากรบกวนแฟนๆมาเอ็นดูเราในเรื่องอะไร
เรื่องอะไร
ของผมก็เป็นเรื่องของกำลังใจแล้วก็พลังแล้วกันฮะ
เออ อ่า
เพราะว่าไปไปในทุกเวทีก็อยากเราอยากส่งความสุขให้กับแฟนๆด้วยแล้วก็อยากได้รับพลังจากแฟนๆเพื่อให้เราแบบว่ามีกำลังในการแบบว่าโชว์หรือว่าคิดงานอะไรมาให้แฟนๆได้ชมอีกครับ
ของต้าก็อยากให้ทุกคนมาเอ็นดูในความในความ talent ครับ แล้วก็ความฮาของต้าที่ต้าชอืบชอบแกล้งพี่ๆเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ ม
แล้วก็ชอบชอบเล่นมุกตลก บางครั้งก็ฝืดบ้าง บางครั้งก็ฮาบ้าง แต่ว่าก็ทำให้ทุกคนมีความสุขครับ ก็ดีแล้ว
เออ
มีความสุขไหมคะ มีความสุขไหมคะ
ความสุขครับ
อืม
ครับก็สำหรับเอ็มก็อยากให้แฟนๆมาเอ็นดูเรื่องเพลงของเราดีกว่าครับ นี่
อืม
<laughs> ผมเข้า safe zone เลยรบกวนเอ็นดูด้วยนะครับ
ก็อยากให้แฟนๆเอ็นดูเรื่องเอ่อความ slow life ของตินตินแล้วกันนะครับ เพราะบางทีเราอยู่ในกลุ่มบ้านด้วยกันนะบางทีตินก็แบบว่าตอบช้าบ้างลงงานช้าบ้าง ก็ช่วยเอ็นดูในความ slow life ของตินตินด้วยนะฮะ
เออในบรรดาเพื่อนแบบ
นี่นะ
อ้าว
อ่า
น้องเล็กผมเลย
เออ
มีพลังเยอะสุด energy เยอะสุดครับ
เออ
นี่ครับ
ครับผม
<laughs> ไปต่อเลยฮะ
อ่าเดี๋ยวผมผมก็นี่ครับพี่โนเลย เวลา
อ่า
คือด้วยความที่ผมชอบแกล้ง ผมก็จะแกล้งพี่โนแล้วพี่โนเขาก็จะตะมุตะมิเขาจะน่ารักใช่ครับเขาจะแบบเออชอบโดนผมแกล้งบ่อยๆ
อืม อืม
ครับผม
เขามี reaction กับเราว่าไงบ้าง่
ใช ใช่ครับเขาฮามาก
ผมพี่นุบ้างแล้วกัน เพราะว่าผมเอ็นดูเขาเวลาเขาตอบคำถามเขาดูเหมือนคิดอะไรไม่ออกดีใช่ฮะ
ไปทางนั้นไป
เขาดูสมองโล่งอ่ะ
เออเขาชอบแบบว่าเออพี่ถามว่าอะไรนะครับเมื่อกี้
เออ
ผมชอบปล่อยจิตล่องลอย
เอ็มก็เอ็นดูกีตาร์ครับ
เออ
เอ็นดูความซน ความป่วนปั่นป่วน ใช่ครับ
อืม
มีอยู่แล้วกำลังจะบอกอย่างนี้เอ้า
มีมีเออ พูดมาพูดมา
อันนี้ไง
นี่ เลือกไม่ถูกเลย
มุกตลกฮะ
อ่
เออ
เออ
า
คือพี่ตินเขาเป็นคนที่ชอบเล่นมุกครับแล้วมุกเขาก็
อ่า
เอ่อจะต้องคิดนานหน่อยแต่ว่าจริงๆมันก็ฮานะครับถ้าเขา
อ่า
ถ้าเราเข้าใจ
อ่าตาย
อ่าถ้าเราเข้าใจแต่ว่าบางครั้งการไม่ฮามันกลายเป็นแบบฮาจัดอะไรอย่างเงี้ยครับก็
อ่า
ก็ไม่ดูของเขาก็ถ้าตาต้าเอ็นดูเขาก็คือจะเป็นเวลาที่เขาอยู่บนโซฟาอะไรเงี้ย
อ่า
เออเวลาที่เขาอยู่บนโซฟาเขาจะ
ดูไม่เหมือนไม่มีกระดูกดิ
ไหล ใช่ครับเขาจะไหลไปตามโซฟา
นี่ผมก็พยายาม
ใช่
เต็มที่แล้วในการพยุงตัวเองเอาไว้
อ่าใช่ใช่ นี่พี่เอาไม้สามสี่อันค้ำหลังไว้อยู่นะเนี่ย ของพี่เอ็มของพี่เอ็มก็จะเป็นเอ็นดูพี่เอ็มเพราะว่าพี่เอ็มเขาเหมือนเด็กครับพี่เอ็มเขา
อืม
เล่นกับเราได้ทุกเวลาเลยไม่ว่าจะเวลา เวลาไหนก็จะแบบเอออยู่กับเราได้แล้วเขาก็จะคอยดุคอยสั่งสอนเราได้คอยแบบเอ้ยเตือนน้องแบบนี้นะแบบ
อืม สั่งสอนไงสั่งสอนไง
เฮ้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาก็จะคอยเตือนคอยเตือนอะไรอย่างงี้ครับแบบอ่าอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะเป็นพี่ได้เป็นเพื่อนได้
ดูดังดุจังวะดุดัน รุนแรงไหมลงไม้ลงมือไหม
เป็นลุงได้เป็นพ่อได้เป็นน้อง
อ๋อ
โอ
ได้เป็นได้ทุกอย่างครับ
้
ถามเขาหรือยัง
โอเค <coughs>
เออ
เป็นทุกอย่างเลยนะ
เป็นทุกอย่างเป็น
เออเป็นทุก
โอเค
ทุกอย่างพี่นุ่นล่ะ
อย่าง เออ
ไม่ตอบเลยนั่งเงียบไปกับผม
ตอนนี้สมองเขาโล่งอยู่
โล่งอยู่อะ เมื่อกี้ถามว่าอะไรนะ <laughs> อย่าอย่าก็ของพี่เอ็มก็จะเป็นแบบว่าที่พึ่งของน้องๆแล้วกันนะ
อ่า
ก็เวลา
ทางใจไหมหรือว่า
อะไรนะ
ทางใจ
ทางใจด้วยแล้วก็ทาง
ทางเงิน
ทางสิ่งของด้วยอะไรเงี้ยครับเพราะว่า <laughs> เวลาการเข้าค่ายอะไรเงี้ยก็จะเก็บตัวพี่เอ็มก็จะมีแบบของให้น้องๆแบบยืมได้ตลอดอะไรเงี้ยอย่างแปรงสีฟัน
อ่า เออ
อ่าเสื้ออะไรเงี้ยครับพวกเสื้อกางเกงอะไรเงี้ยก็
อ่า ใช่
เอออ่ะกลับมาทีนี้มาจริงจังกันบ้างรีวิวมาแล้วแต่ละคนรู้สึกว่าตัวเองอ่ะเก่งขึ้นทางด้านไหนกันบ้าง พอมาถึงซิงเกิลที่สามอย่างเงี้ยเอออันนี้จริงจังละจริงจัง
จริงจังเลยนะ
อืม
ด้านไหนบ้างเอ็มมองว่าทุกด้านเลยครับขำอะไรอ่ะ
เวลาที่เวลาที่มันมีคนพูดว่าจริงจังอ่ะ
เวลาที่จริงจังอ่ะ
จริงจังอ่ะจริงจังอ่ะ
มันจะรู้สึกว่าเอ้ย ห้ามหัวร้อนนะเว้ยมึงห้ามหัวร้อนนะเว้ย
แล้วเราก็ขำเลย
ใช่
ครับก็ถ้าบอกว่าเก่งด้านไหนบ้างเอ็มมองว่าทุกด้านเลยครับสำหรับการฝึกฝนที่ผ่านมาสามปีเอ็มมองว่า
อืม
อากอตเข้มงวดมากๆแล้วก็พวกเราฝึกฝนกันอย่างแบบเข้มข้นจริงๆในทุกๆวันของการเข้าค่ายอะไรอย่างเงี้ย ถ้าจะเก่งเอ็มมองว่ารอบด้านเลยเพราะว่าการเป็นศิลปินไม่ใช่เรื่องง่ายจริงๆกว่าที่จะมีเพลงเพลงหนึ่งแล้วก็เราทั้งร้องทั้งเต้นด้วยเราต้องฝึกฝนกันแบบ ในทุกเรื่องเลยใน ในเรื่อง performance หน้าเวทีการพูดการ entertain อะไรอย่างเงี้ยครับรวมถึงประสบการณ์ใน <coughs> ในการทำงานจริงแล้วตอนที่ออกเพลงอะไรอย่างเงี้ยครับ เราได้เรียนรู้ถึง ทั้งอุปสรรคในการทำงานไม่ว่าจะหน้าเวทีหรือว่าการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าอะไรอย่างเงี้ยครับต้องบอกว่า ประสบการณ์เหล่านี้ทำให้เรารู้สึกว่าเราต้องเก่งขึ้นในทุกๆวันครับ
ผมรู้สึกว่าผมเก่งขึ้นด้านการปฏิสัมพันธ์กับผู้คนแล้วกันครับ เวลาขึ้นเวทีอะไรเงี้ยแบบกับผู้คนหน้าเวทีถ้าสมมติอย่างตอนที่ประกวดเนี่ยก็อาจจะแบบร้องเพลงอยู่กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยพยายามร้องให้ดีที่สุดฮะแต่ว่าพอเราแบบว่ามีแฟนคลับมาดูหน้าเวทีอะไรเงี้ยเราก็ต้องแบบมีปฏิสัมพันธ์กับเขามีเล่นอะไรกับเขาแบบมี
อ่า
eye contact อะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าด้านนี้ผมดีขึ้นฮะ
อืมอาจจะไม่อยากปฏิสัมพันธ์กับคนข้างๆแล้ว
ใช่ฮะ
ผมจะบอกอันนี้จริงไง
เออ
อ่าอันนี้
ก็ของผมเป็นเรื่องการใช้ชีวิตละกันครับที่ที่พอตอนนี้มาเป็นศิลปินแล้วเหมือนกับว่าการใช้ชีวิตมันต้องแบบมีระเบียบมากขึ้นครับมีวินัยต่อตัวเราเองมากขึ้นครับ
ของต้าเหรอครับต้าต้ารู้สึกว่าการที่เราทำอะไรการที่เราเป็นศิลปินนะครับมันทุกด้านมันพัฒนา
อืม
ไปตามๆกันไม่ว่าจะเป็นความคิดหรือว่าจะเป็นการร้องเพลงหรือว่าจะเป็นการเต้นการโชว์ performance บนเวทีการพูดคุยทุกอย่างมันค่อยๆพัฒนาขึ้นไปหมด
อืม
ของต้าต้าคิดว่าต้าก็ยังมีอะไรต้องพัฒนาอีกหลายอย่างครับแล้วก็จะพัฒนาแบบนี้ขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็จะเรียนรู้แบบนี้ต่อไปเรื่อยๆครับใช่
อืม
ครับ
อย่างก่อนหน้านี้เราก็แบบมีโอกาสได้ไปโชว์ในหลายเวทีในอะไรอย่างเงี้ยมีเรื่องมาเล่าเรื่องความประทับใจอะไรสนุกสนุกมาเล่าให้ฟังบ้างไหม
ถ้าพูดถึงความประทับใจก็คงลืมเวทีแรกไม่ได้แหละฮะ
อ่า
ใช่ เพราะว่าเป็นเวทีที่เราได้ขึ้นที่ Big Mountain แล้วมันเป็นเวทีใหญ่มาก ใช่ครับ ปีนี้ก็จะได้ไปฮะ
อืม
ก็มันเป็นความประทับใจแรกที่แบบว่าคนดูเยอะมากๆ แล้วก็เพลงเพิ่งปล่อยด้วย ทั้งของผู้หญิงผู้ชายเลย แล้วแบบว่า
อืม
ทุกคนร้องได้เต้นได้กัน แล้วแบบว่า เป็นเหมือนเดบิวต์โชว์ที่แบบว่าตราตรึงใจฮะ
อืมมีใครเสริมไหมคะ
ครับก็สำหรับเพลง Stand by หล่อนะครับ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีแรกของพวกเราที่ที่แบบได้รับรางวัล หก รางวัลที่ถือว่าแบบภูมิใจมากๆครับ แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคน ขอบคุณทุกๆเวทีนะครับที่เสนอเพลงเรา แล้วก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่โหวตให้เราได้แบบรางวัลนี้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากๆครับ พวกเราจะนำกำลังใจตรงนี้นะครับ ไปทำงานต่อแบบให้แฟนๆได้เซอร์ไพรส์อีก
อืมแสดงว่าหลังจากนี้คือเตรียมเซอร์ไพรส์ไว้เยอะ
คำว่า NEWCOUNTRY มีความแปลกใหม่ให้กับแฟนๆเสมอแน่นอนครับ
เออ อ่ะแล้วอย่างตอนแรกที่ที่วันที่ Stand by หล่อปล่อยอย่างเงี้ยเราบอกว่าเราแบบว่าตั้งใจที่จะแบบเอาความเป็นลูกทุ่งหรืออะไรไปให้แบบคนรุ่นใหม่กลับมาสนใจอะไรมากขึ้นเรารู้สึกว่าเราทำได้สำเร็จหรือยัง
เอ่อ เอ็มยังไม่มั่นใจว่าจะพูดคำว่าประสบความสำเร็จดีไหมแต่ สำหรับตัวเอ็มเอ็มมองว่า วันนี้ เราถูกจัดอันดับเป็นเพลง T-pop
อืม
เรารู้สึกว่าเราชื่นใจมากๆครับเราภูมิใจในในผลงานของเราแล้วก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งก้าวที่เราได้แตะคำว่าความสำเร็จแล้วกันครับอืมเพราะว่าแฟนๆรุ่นใหม่นะครับที่เป็นเจนใหม่เนี่ย
อ่า
ก็ได้ครองใจไปส่วนหนึ่งแล้วกันแต่ก็
อ่า
<laughs> อยากให้แฟนๆทุกคนแบบให้กำลังใจแบบนี้กับเราต่อไปครับ
อืมคือเราก็อยู่จัดไปอยู่ในส่วนของ T-pop ด้วยเหมือนกันใช่ไหมคะไม่ได้แบ่งแยกว่าเออเราคือลูกทุ่งอะไรอย่างนั้น
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่า อย่างตอนแรกเป้าหมายวันแรกกับพอได้ทำงานมาแล้วมาถึงเป้าหมายวันนี้เปลี่ยนไปไหม แต่ละคน
คือน่าจะเป็นเป้าหมายก่อนเดบิวต์ดีกว่าครับก่อนที่ว่าเราจะเดบิวต์เป็นศิลปินใช่ไหมครับ
อืม
คือความฝันในตอนที่อยู่ค่ายคือแบบอยากจะเป็นศิลปินให้ได้
อ่า
แล้วพอวันหนึ่งที่แบบได้เดบิวต์เพลงปล่อยแล้วแล้วเราได้เป็นศิลปินแบบเต็มตัวแล้ว มันก็จะเป็นอีกขั้นหนึ่ง
อืม
ของความฝันก็คือเป็นเหมือน goal ใหม่ว่าตอนนี้เรา อยากจะทำอะไร ก็ เหมือนความฝันแรกที่อยากเป็นศิลปินนะมันแบบว่าสำเร็จแหละ เราทุกคนแบบฝ่าฟันชีวิตในค่ายด้วยกันมา เป้าหมายต่อไปก็คืออย่างที่พวกเราเคยคุยกัน เราอยากจะแบบว่า ทำให้ เพลงลูกทุ่งของเรามันเป็นแบบเป็นที่รู้จักในระดับแบบ global ไปเลย แบบว่าได้แบบ go inter หรือว่าอยากจะทำให้เพลงลูกทุ่งเป็นที่รู้จักให้ได้มากที่สุด แบบว่าเข้าถึงกับผู้คนให้ได้เยอะที่สุด แล้วก็ให้เพลงลูกทุ่งมันแบบ ปรับตัวตามยุคสมัยแล้วก็อยู่กับเราแบบนี้ไปอีกนานๆเลยครับ
เป้าหมายของต้าไม่เปลี่ยนครับ เพราะว่าเป้าหมายของต้าคืออยากให้ยายสบาย อยากให้ยายมีมีบ้าน ยายไม่ต้องขายของ ครอบครัวไม่ต้องลำบากครับ ก็ ยังมีเป้าหมายที่ต้ายังต้องทำให้สำเร็จอยู่ ต้าก็จะพยายามทำเต็มที่ครับ
ก่อนหน้านี้เป้าหมายของเราก็ก็คือการเป็นศิลปินใช่ไหมครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือมีเป้าหมายใหม่ก็คือ <laughs> ไม่ใช่
อยากมีฟาร์มกุ้ง
ตอนนี้ก็คือมีเป้าหมายใหม่ก็คืออยากเก็บเงินเยอะๆ
อ่า
เก็บไว้
อ่า
support ชีวิตตัวเองในภายภาคหน้าไว้ช่วยเหลือที่บ้าน
อืม
ใช่ครับ
ไว้เติมเกมได้ไหม เห็นบอกว่าชอบเติมเกม
ไม่ใช่เพราะว่าเงินเงินมันก็สำคัญต่อการใช้ชีวิตเนาะใช่ในยุคนี้ใช่ <laughs> อะไรอะ
การเติมด้วยถูกป่ะ
<laughs> ใช่ครับใช่ครับอยากเก็บเงินเยอะๆครับ
อ่า สัมผัสไหมสัมผัสแบบจริงๆจังๆเลยไหม
คำว่าศิลปินเหรอครับ
เออ
จริงๆมันมันเหมือนห้าสิบห้าสิบมากกว่าครับ เหมือนเรายัง ยังต่อให้เราจะเป็นศิลปินแล้วเราเรายังต้องเรียนอยู่เสมอ เรายังต้องฝึกฝนอยู่เสมอ เรายังต้อง เตรียมร่างกายหรือว่าเตรียมพร้อมกับทุกสถานการณ์ที่มันจะเกิดขึ้นไม่ว่าหน้าเวทีหรือจะหลังเวทีเราก็ต้องเตรียมพร้อมอยู่เสมอครับ มันก็เลยแบบ อืมของต้าครึ่งๆกลางๆแล้วกันครับ
อืมอืม
ใช่
อื ผมก็มองว่าคำว่าศิลปินน่ะมันไม่ใช่คำที่เรามอบให้กับตัวเราเอง แต่ว่ามันเป็นสิ่งที่คนอื่นมอบให้กับเรามากกว่า มันเป็นการที่แบบคนอื่นยอมรับว่าเราเป็นศิลปิน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าถามว่าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือยังก็ต้อง ถามทุกๆคนมากกว่า
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ครับผมคิดว่าเราเราเป็นศิลปินแล้วครับ แต่ว่า เรายังต้องพัฒนา
อ่า
ต่อไปแล้วก็ยังต้องเรียนรู้ในอีกหลาย ๆ อย่างในการเป็นศิลปินอีกมากมายครับ
เนาะ
ครับสำหรับคำว่าศิลปินของเอ็มนะครับเอ็มมองว่าเอ็มยังเป็นศิลปินฝึกหัดอยู่เพราะว่า กว่าที่เราจะมาถึงตรงนี้มันผ่านบททดสอบอะไรเยอะมากๆเพลงของเราเนี่ยเป็นที่รู้จักกับแฟนๆก็ยังถือว่า อยากครองใจแฟนๆไปนานๆสุดท้ายแล้วบททดสอบของคำว่าศิลปินเอ็มมองว่า เราจะ ใช้อาชีพนี้อยู่ยังไงให้ นานที่สุดและครองใจแฟนๆยังไงให้ได้นานที่สุดนั่นคือบททดสอบของคำว่าศิลปินตัวจริงครับ
ความหวังมากเลย
โอ้ยมันแบบ
ตายจะไหล ผมกั้นขำว่าไอ้สองคนนี้มัน
มันแบบ
ได้กับสองคนเนี้ยมานั่งข้างกันนะ
อ๋อไอ้นี่ก็รับช่วงต่อมาอีกทีนึง
อันนี้ยิ้มไปแล้วอ่ะ
ยิ้มเลยอ่ะ
งั้นเดี๋ยวสุดท้ายเรามาพูดถึงเพลงใหม่ของเราละกันว่าแบบอยากให้มันไปทัชใจถึงใจแฟนๆอะไรยังไงบ้างเพลงใหม่ของเรา
ครับ ครับสำหรับซิงเกิลล่าสุดของเรานะครับก็รบกวนเอ็นดูครับจริงๆแล้วเรามีความคาดหวังว่าอยากจะให้แฟนๆนะครับเอ็นดูพวกเราเยอะๆแล้วก็เอ็นดูพวกเรามากขึ้น
อืม เออ
เอ็นดูทั่วไทยไกลไปถึงญี่ปุ่นตอนนี้ก็มีความหวังแบบนั้นครับว่า จะอ้อนแฟนๆทั่วไทยครับ
อืม แล้วก็อยากจะส่งเพลงนี้ไปให้ใครก็ได้นะ เพราะทุกคนต้องใช้ การอ้อนนะฮะ ไม่ว่าจะใช้อ้อนแม่ อ้อนแฟน อ้อนเพื่อนนะฮะ อยากส่งเพลงนี้ไปให้ใครก็สามารถส่งเพลงนี้ไปได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากติดตามพวกเราใน YouTube Channel NEWCOUNTRY นะครับ แล้วก็ เอ็ม วี นี้ใน Channel Grammy Gold Official ด้วยนะครับ
รบกวนให้เธอเอ็นดูสักหน่อยหนึ่ง รบกวนชี้ทางไปถึงใจเธอหน่อยหนึ่งนะ ถ้าฉันทำตัวน่ารักอยากให้เธอลองพิจารณา จะเป็นเด็กดีให้เธอเลยสัญญา นะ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  แบบว่าให้ลองมารักกัน